ทีก็สองวันไม่เห็นแก
หายไปหลาย ๆ วันก็ถามว่าไปไหน
โอ้จะไปเก็บ
เปียไม่สบายปวดขาเงี้ย
งานอีเด้น
เอ๊ะป้าไม่สบายหรือว่าไงเนี่ย
หายไปเกือบอาทิตย์น่ะ พออาทิตย์ที่แล้วแกมามั้งเลยถามว่าไปไหนไม่เห็นมาสักทีก็บอกไม่สบายไปหาหมอ
พอเริ่มบ้าง
กินข้าวได้ไหม
บางครั้งกินได้เยอะ
กินข้าวไม่ค่อยได้หลายเท่าไหร่เนาะอ่า
นอนไม่หลับค่ะ
นอนไม่หลับด้วย
สงสัยยายจะเป็นมานานแล้วแต่ยายไม่รู้
อ่า
ที่มันมาเป็นมากเลย ยายถึงได้มา
ครั้งสุดท้ายที่มานี่ยายมานอนโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
มาเดือนเดือนที่แล้วนี่ไหม
ค่ะ
เนาะมิถุนายายมานอนโรงพยาบาล
ค่ะ
เนาะเพิ่งกลับไป แล้วก็หลังจากนั้นไม่มารับยายอีกเลย
ไม่ไม่ได้มาจ้ะ
ไม่ได้มาเนาะ ยายสบายดีกินข้าวได้แต่อย่าขาดยานะพอยาหมดก็ให้ลูกหลานมารับให้แทนก็ได้ถ้ายายมาไม่ไหวเนาะ
ล้างชามเป็นไหม เป็น เออมาขึ้นมาล้าง ล้างน้ำยาก่อนแล้วก็ล้างอันนั้น
คุณยายเป็นห่วงอะไรในตัวเขาบ้างอะค่ะ
เป็นห่วงเขาทุกอย่าง
อืม
กลัวเขาจะไปคนเดียวกลัวเขาจะ จับไปเงียดลูกตาไปขาย <laughs> ว่าอยากไปคนเดียว
อืม
แต่ว่าบางครั้งเขาชกไปโดยไม่บอก
อืม
เมื่อเขาได้ฟืนมาแล้วยังเห็น
อืม
เขาไปนู่นไปทางน้องกระโดน
เข้าไปในป่า
จ้ะ
ชอบไปตัดไม้ฟืนเหรอคะ
จ้ะ
เอามาทำอะไรอะไม้ฟืน
ฟืน เอามาทอนแล้วก็หุงข้าว
อ๋อเอาไว้มาทำกับข้าวไว้ก่อไฟ
จ้ะ
ต้องไปหาไกลไกลไหมยาย
ไกลน้องกระโดน
คือเวลาไปเขาก็ ไปแล้วก็มีมีดอันนึง แล้ว หอบมาหรือใส่รถเข็นอันนี้
ใส่รถเข็นมาเต็ม
อ๋อก็เอารถคันนี้ไปด้วย
ใส่มาเต็มรถ
อืม นอกจากเขาไปหาไม้ฟืนในป่าแล้ว ยังไปทำอะไรอีกในป่าคะยาย
เขาไปหาฟืนในป่ามา เขามาบ้านแล้วเขาไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วเขามานอนพักหนึ่งเขาก็ไป โยกน้ำโยกืน้ำมาใส่โอ่ง
อ ม
นี่ก็ไปขออบตเขาก็ใส่รถมาให้
ไปไปปั๊มน้ำ อืม ก็ใส่รถเอาเอาเอาถัง
เขาใส่รถใหญ่มาให้นะ
อืม
รถอบต เขาใส่เต็มมือ
นี่โอ่งของยายหมดเลยไหมเนี่ย
นู่นข้าว
จ้ะ
น่ะ
โอ่งนี่ของยายหมดเลยไหมคะ
น่ะเจอแล้ว ถึงข้าวนู่น
อืม
อยู่ในบ้านเนี่ยอีกสามลูก สองลูกอยู่ข้างนอกกันลูกหนึ่ง
แล้วส่วนใหญ่ๆพี่เปียไปไปโยกน้ำตอนช่วงไหนคะช่วงเย็น
ช่วงเย็นบางครั้งก็ไปแต่เช้า
ใส่ถังอันไหนยายถังอะไรอะ
กระรอนมีกระรอน
กะลอนสีขาวนี่เหรอ
จากกระรอนสีขาวถังขาว
อืม
เอาใส่มาติดรถเนี่ย
แล้วโอ่งนี้ต้องใส่
จ้ะ
เนี่ยในโอ่งใหญ่เนี่ยค่ะ
องค์ใหญ่มีน้ำอยู่ น้ำพระป่า
อ๋อ อ๋อก็เวลาพี่เปียไปไปโยกน้ำคือมาใส่โอ่งเล็กๆพวกนี้
แต่ แต่ว่าฉันกินว่าได้
อืม
ฉันต้องไปซื้อน้ำพลลิตร
อืมต้องซื้อน้ำกินน้ำพวกนี้ก็คือไว้อาบไว้ล้างจาน
ฉันซื้อมากินพวกเขาหนุ่มน้อยเนี่ยถ้าเขาจะไปกินได้ได้ฉันซื้อมาฉัน มากรอกใส่ขวดเต็มเอา
อืม พี่เปียดูแลยากไหม ยากเหรอ ตรงไหนอ่ะ
บางครั้งเขาไปนู่น อ๋อ เขาได้เงินมาสี่สิบบาท เขาก็ได้ขยะมาถุงนึง ถามว่าใครให้เพื่อฝรั่งให้
อืม
เมียฝรั่งให้ มันเขาว่าเขาเป็นคนบุญ เขาไปตรงไหนเขาก็ โอ้ตรงไหน
มีคนให้คอยช่วยเหลือ
เนี่ย เขาจะว่าเป็นคนบุญ เขาไปตรงไหน ไปขายผักคนงานขนมมาวางให้คนนี้เอาขนมมาวางให้เขา คนนี้เอาเงินมาให้เขา เนี่ย ที่นี่อยู่ๆคุณหนูทำไมต้องมาหาเขา
อืม
เนี่ยเขาเป็นคนบุญใช่ไหม มันไปชูน โอ้อกหัวใจ คุณหนูต้องอยากมาหาเขา เนี่ยเขาเรียกว่าคนบุญ อยู่ไกลอยู่ไหนอยู่ไหน
เราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนปัญญาอ่อนเหมือนที่คนอื่นเขามอง
จ้ะ จ้ะ
ยายมีเล็กๆหน่อยๆนะยาย
เออเออ เออขอบใจมากๆเลย ขอบใจมากๆ อาจารย์ว่า จะเป็นเด็กน้อยฉันอุ้มไปลูกฉัน หมู่ใหญ่ๆมันป่วยเข้าโรงพยาบาลชัยภูมิ เมื่อก่อนฉันอยู่ชัยภูมิเนาะ ได้ผัวคนลาว ที่นี่ โยม หรือคนนี้ยังง่ายไหมยังง่ายฉันว่า เออโอ้ชายยังไม่เถอะโยม เราจะได้สบายย้อนเขาดอก เนี่ยลูกคนนี้เขาจะพา ร่ำรวย ก็จริงๆด้วย มาได้ออกอาการก็มีเงิน ใช้เงินกิน นี่ก็ได้กินเงินเดือน
แล้ววัยเด็กเขาได้เรียนหนังสือไหมคะ
เนี่ย ไปเรียนอยู่สามวันจ้างครูพิเศษเดือนละ ห้าร้อยเขาบอกว่าความจำเขาไม่มี เขาฝึกร้องเลย ไปวันหนึ่งก็ว่าหิวนอน ไปวันหนึ่งก็ว่าหิวเขาก็กลับมาบ้าน ไปวันหลังก็ว่าเจ็บขี้
อืม